สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้โนอาอยู่ที่กองประกวด Miss Grand Thailand ประจำปี 2565 ครับ ในรอบเก็บตัววันแรกครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในงานกันครับ ไฮดี้ภูเก็ตตัวเต็งท่านหนึ่ง สวัสดีค่ะ ขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
ค่ะอยากจะฝากทุกคนนะคะ ที่อยู่ทางบ้านที่เชียร์ในเวที Miss Grand Thailand นะคะ ฝากจังหวัดภูเก็ตคนนี้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ บอกเลยว่ามาเต็มที่แน่นอนและเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ เพราะเราจะมาเอามงให้ได้ และไม่ใช่แค่มงประเทศไทยเท่านั้น แต่เราจะเอามง international ค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจเชียร์
ได้เลย
MGT 42 ไฮดี้อแมนดาอแมนดาเจนเซ
เอ
น Miss Grand ภูเก็
เออ
ตด้วยนะคะ
อะไรคือแบบกลยุทธ์มัดใจกรรมการว่าปีนี้เรามงแน่นอน
กลยุทธ์ก็คือความเป็นตัวเองค่ะแล้วการที่เราไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
อืม
กลยุทธ์เนี้ยสำคัญมาก และที่สำคัญคือเราเองก็มองด้วยว่าแต่ละคนเป็นยังไงในแต่ละจังหวัดค่ะ
อืม
เราก็ไม่ยอมแพ้แน่นอน และบอกเลยว่าทำเต็มที่แน่นอนค่ะ บอกเลยว่ารอความเซอร์ไพรส์ในตัวไฮดี้กันด้วยนะคะทุกคน
ได้เลย
ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
ได้เลย อาจจะสงกรานต์แล้วนะคะ ฝากกำลังใจถึงพี่น้องคนไทยในการเมาอย่าขับตรงนี้
อะไรนะคะ
เมาอย่าขับ
อ๋อค่ะโอเค การที่มีเทศกาลต่างๆนะคะในอย่างเช่นการเล่นสงกรานต์นะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่มีความเสี่ยงมากๆค่ะทุกคนมันมีทั้งความข้อดีและข้อเสียใช่ไหมคะให้ที่มองว่ามันสนุกและมันก็เป็นประเพณีที่สำคัญของประเทศไทยด้วยนะคะ
อืม
เพราะเป็นปีใหม่ไทยเลย แต่ว่าอยากจะฝากทุกคนนะคะ ในกรณีที่ขับรถหรือว่าไปปาร์ตี้นะคะ อาจจะเรียก Grab เรียกคนขับรถเรียกแท็กซี่ จะทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ปาร์ตี้นี้นะคะ ก็ถ้า save ตัวเองได้ก็ save กันนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าดื่มเยอะไปเนี่ยก็เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะคะ และจะได้ลดอุบัติเหตุในประเทศไทยด้วยค่ะ
ได้เลยขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านแล้วฝากติดตาม IG ของไฮดี้ได้เลย
ค่ะขอกำลังใจทุกคนนะคะไฮดี้จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะไฮดี้รู้และรับรู้และรู้สึกถึงกำลังใจของทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะว่ากำลังใจส่งมาแน่นมาก และไฮดี้เอามาเป็นกำลังใจให้ตัวเองที่จะสู้ต่อไปในทุกๆวันนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนช่วยเชียร์ช่วยโหวตไฮดี้กันด้วยนะคะ และจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ฝากไอจีได้เลยค่ะ
IG Heidi นะคะ Heidi_js ค่ะ heidi_js นะคะ ฝากไปกดติดตามกันได้ แล้วก็ TikTok นะคะ TikTok กับTwitter
แต่ Facebook ก็ได้ Facebook ด้วย
TikTok กับ Twitter นะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ Heidi_Amanda JS นะคะ และก็ Facebook Amanda Jensen ค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะ
ได้เลยได้เลย ขอบคุณไฮดี้มาก
ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณพี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณฮาดาบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย นี่เลยคนสวยมุกโกะสุพรรณบุรี สวัสดีค่ะ ขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มุกกุธนชพรพานแก้วมิสแกรนด์สุพรรณบุรีค่ะ ปีนี้ก็คือมาประกวดเป็นปีแรกเลย แล้วก็ม้วนเดียวจบมงที่สุพรรณบุรีนะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆ แล้วก็แฟนๆ นางงามทุกๆท่านนะคะ ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำติชมมุกกุได้เลยนะคะสู้เต็มที่แน่นอนค่ะ
ได้เลยได้เลยอะไรคือแบบว่ามัดใจกรรมการว่ามงลงปีนี้
น่าจะเป็นเรื่องของความตั้งใจค่ะ จริงๆแล้วทุกคนตั้งใจแต่มุกว่ามุกมีโกของตัวมุกเองว่าเรามาเพื่ออะไรเรามาทำเพื่อสิ่งใด เราไม่ได้มาเพื่อตัวเองคนเดียวแต่เราทำเพื่อครอบครัวของเราด้วยตัวเราด้วย แล้วก็เพื่อประชาชนแล้วก็สังคมไทยด้วยค่ะ
ได้เลยนะฮะจะสงกรานต์ปีใหม่ไทยแล้วนะ ฝากถึงพี่น้องคนไทยนะฮะอย่าให้เมาแล้วขับตรงนี้
อ๋อ ก็เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยสถิติของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะอยากจะฝากให้ทุกๆท่านนะคะ ก็ช่วยกันใส่ใจตรงนี้เนาะแล้วก็ใจเขาใจเราในเรื่องของถ้าเราเมาเราก็ไม่ควรขับถูกไหมคะ หรือถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไร เราควรนึกถึงไปอีก step หนึ่งเนาะว่าคนเบื้องหลังจะอยู่ยังไงเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตั้งสติก่อนสตาร์ทค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะให้เชียร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากไอจีได้เลย
ค่ะสำหรับการประกวดครั้งนี้นะคะ มุกกุตั้งใจมากๆค่ะสำหรับมุกกุสุพรรณบุรีนะคะ จะทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ แล้วก็รวมถึงนะคะ ช่องทางการติดตามต่างๆของมุกกุนะคะ IG m.mookkuu ค่ะ ส่วน Facebook นะคะ ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ ธนชพรพานแก้วค่ะ
ได้เลยขอบคุณมุกโกะมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย